สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีเรื่องน่ารักน่ารักของน้องเคมาฝากสาวๆของผมกันนะครับ บางคนหัวเราะแล้วก็เขินๆว่าเอ๊ะน้องเคมันน่ารักยังไงมันน่ารักสิครับมันเป็นสิ่งมีชีวิตในโลกที่ สร้างสีสันให้กับผู้หญิงได้นะฮะสร้างได้ทั้งอารมณ์ดีอารมณ์สยิวและอารมณ์โกรธนะฮะวันนี้ผมมาในหัวข้อที่ชื่อว่าน้องเคตื่นตอนไหนบ้างนะฮะ อันแรกเลยข้อหนึ่งเลยนะฮะเป็นกลไกการตื่นตัวอัตโนมัติของผู้ชายทุกคนนะฮะมันต่อเนื่องมาจากคราวที่แล้วที่ผมสอนสาวๆเรื่องเทคนิคในการล้างหน้าไก่ใช่ไหมฮะนั่นก็คือปกติเนี่ยนะฮะเผื่อบางคนไม่ได้ดูเทปเก่าแล้วก็บางคนไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้มาก่อนนะครับผู้ชายทุกคนเนี่ยนะฮะตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่เด็กหนุ่มไปจนถึงแก่เลยนะครับถ้าไม่ได้มีปัญหาสุขภาพไม่ได้มีปัญหาความอ่อนเพลียความเครียดจากการทำงานหรือว่าเป็นโรคประจำตัวอะไรที่มันร้ายแรงที่มันส่งผลโดยตรงต่ออวัยวะเพศหรือระบบสืบพันธุ์เนี่ยนะครับ ผู้ชายเราเนี่ยนะฮะช่วงเวลาประมาณตั้งแต่ตีห้าเริ่มตั้งแต่ตีห้าอันนี้ผมสังเกตตัวเองเป็นหลักด้วยนะแล้วก็จากที่อ่านที่ศึกษามาด้วยนะมันเริ่มแต่ตีห้าครับแต่ขณะที่ผู้ชายกำลังหลับอยู่เนี่ยไอ้เจ้าน้องเคเนี่ยมันจะตื่นตัวขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับจากความฝันจากจินตนาการหรืออะไรก็ตามนะฮะแต่กลไกธรรมชาติของผู้ชายทุกคนเนี่ยถ้าสุขภาพแข็งแรงเหมือนที่ผมบอกเนี่ยพอสักประมาณตีห้าหกโมงเนี่ยมันจะปึงละนะครับมันแข็งตัวเลยแล้วมันจะเป็นช่วงเวลาแบบผมเรียกว่า <laughs> prime time ไม่ใช่พัมพามนะครับ prime time มันเป็นช่วงเวลาที่มันแข็งที่สุด ในช่วงวันนะครับตอนเช้าเนี่ยตอนที่ขณะกำลังหลับอยู่เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่แข็งตัวมากที่สุดเลยนะฮะบางคนอาจจะเริ่มตั้งแต่ตีห้าไปจนถึง6โมง7โมงตื่นนอนนะฮะมันขึ้นอยู่กับว่าเขาตื่นตอนไหนเขาหลับตอนไหนนะครับแต่ก่อนตื่นเนี่ยสักประมาณชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงก่อนจะตื่นเนี่ยมันจะแข็งเต็มที่แล้วแข็งอยู่นานด้วยนะฮะอาจจะบางคนอาจจะ30นาทีขึ้นไปบางคนอาจจะแข็งอยู่เป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยนะฮะ สาวๆคนไหนที่อยากจะเล่นสนุกกับไอ้เจ้าน้องเคที่เวลามันตื่นตัวเต็มที่หรือเวลามันแข็งเป๊กแข็งโป๊กเนี่ยนะฮะก็ต้องเอาเวลาช่วงเช้าเนี่ยให้เป็นประโยชน์เหมือนที่ผมสอนไปในคลิปที่แล้วที่บอกว่าไอ้ใช้เวลาในช่วงล้างหน้าไก่เนี่ยนะฮะไอ้ล้างหน้าไก่เป็นยังไงก็ไปย้อนฟังเอาแต่ว่าช่วงนี้แหละที่สาวๆจะสามารถสัมผัสถึงการแข็งตัวแข็งเป๊กอย่างเต็มที่ของน้องเคนะฮะอ่ะข้อ2นะครับ ปัจจัยที่จะทำให้น้องเคตื่นตัวได้ก็คือ ภาพที่เห็น นะครับผู้ชายเนี่ยถ้าใครที่เรียนคอร์ส Bed Bible มาแล้วนะฮะจะรู้ว่าสิ่งที่กระตุ้นเราให้เกิดอารมณ์ทางเพศของผู้ชายเนี่ยอย่างแรกเลยคือนี่สองตานะฮะเวลาผู้ชายเราเห็นอะไรที่มันเป็นกระตุ้นอารมณ์นะฮะอย่างเช่นผู้ชายบางคน ชอบดูหน้าอกผู้หญิง ผู้ชายบางคนชอบมองต้นขาผู้หญิง ผู้ชายบางคนชอบมองก้นผู้หญิง ผู้ชายบางคนชอบเห็นผู้หญิงหน้าสวยผมยาวหรืออะไรเงี้ย แต่ละคนมันจะมีสเปคความชอบที่ต่างกันนะฮะ ไอสิ่งกระตุ้นเร้าทางสายตาเนี่ยมันจะทำให้ไอ้น้องเคแข็งตัวขึ้นมาได้นะฮะ ในคนที่ปกติดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพหรืออะไรเนี่ย แค่เห็น ผู้หญิงที่ชอบเนี่ยนะฮะ เห็นหน้าอกหรือเห็นต้นขาขาวๆหรือขาเนียนๆหรือผิวแทนก็แล้วแต่นะฮะ รสนิยมเราต่างกัน แต่ว่าภาพเหล่านี้มันจะมากระตุ้นทำให้ผู้ชายเกิดอารมณ์แล้วน้องเคแข็งขึ้นมาเองนะฮะ มีสาวๆบางคนมาถามว่าเนี่ยไปเดทกันนะคะ จับมือก่อนแล้วจูบกันแล้วกอดกันแล้วทำไม แฟนหนูหรือคนที่หนูเดทด้วยเขาถึงไม่แข็งเลยคะเขาไม่ตื่นตัวเขาไม่อะไรเลย อันนี้ผมขอสันนิษฐานเลยนะฮะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเคมีของคุณสองคนอ่ะมันไม่ตรงกันนะฮะ เดี๋ยวไว้ผมจะพูดเรื่องเคมีเนี่ยอย่างละเอียดว่ามันคืออะไรเคมีตรงกันเคมีไม่ตรงกันที่ตัวผมชอบพูดบ่อยๆเนี่ยนะฮะมันคือสิ่งสำคัญเลยที่มันจะทำให้ผู้ชายผู้หญิงเกิดอารมณ์ทางเพศต่อกันนะฮะไม่เกี่ยวกับความรักเลยนะฮะอันนี้คือความใคร่ล้วนๆนะฮะต่อให้คุณรักกันแค่ไหนนะฮะถ้าเคมีไม่ตรงกันนะฮะแก้ผ้าเดินต่อหน้าเขาน้องเคเขาก็ไม่แข็งนะครับอันนี้คือสำคัญมากนะฮะข้อ2นี่คือจำไว้นะฮะสายตาสิ่งกระตุ้นเร้าทางสายตาถ้าผู้ชายเห็นสิ่งที่เขาชอบหรือภาพที่เขาชอบเขาก็จะทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศแล้วก็น้องเคมันก็จะตื่นตัวแข็งขึ้นมาได้นะฮะถัดจากสายตาก็มานี่ จมูกนะฮะคือการได้รับกลิ่นนะครับกลิ่นเนี่ยมี พลังอำนาจสำคัญในการกระตุ้นเราอารมณ์ทางเพศนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นกลิ่นเหงื่อกลิ่นฟีโรโมนกลิ่นที่ออกมาจากร่างกายเนี่ยผู้หญิงก็เป็นไม่ใช่ผู้ชายอย่างเดียวถ้าผู้หญิงเนี่ยได้กลิ่นของคนที่เราชอบหรือคนที่เรามีความเสน่หาด้วยเนี่ยผู้หญิงจะมีน้ำหล่อลื่นออกมามีอารมณ์ทางเพศเกิดขึ้นผู้ชายเหมือนกันถ้าเขาได้กลิ่นของผู้หญิงที่เขาชอบไม่ว่าจะเป็นกลิ่นตัวกลิ่น เหงื่อหรือว่ากลิ่นแชมพูกลิ่นอะไรก็ตามที่ มันตรงกันนะฮะไอ้เจ้าน้องเคนี่มันก็จะแข็งตัวขึ้นมาเหมือนกันก็คือพร้อมรบ ได้กลิ่นที่ถูกใจพร้อมรบได้กลิ่นของแฟนกลิ่นของเมียที่เป็นกลิ่นที่คุ้นเคยหรือชอบมากๆแข็งปึงขึ้นมาพร้อมรบนะฮะกลิ่นสำคัญนะครับบางคนมาถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ดิฉันจะใช้น้ำหอมอะไรให้ผู้ชายชอบหรือจะใช้แชมพูสบู่อะไรให้ผู้ชายชอบมันบอกไม่ได้เลยฮะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอย่างตัวผมเองอย่างเงี้ย ผู้หญิงบางคนของผมเนี่ยนะฮะบางทีไม่ต้องใส่อะไรเลยกลิ่นตัวเขาธรรมชาติเลยเนี่ยโอ้โหมันเย้ายวนเหลือเกินแค่อยู่ใกล้ๆกลิ่นเขาโชยมาเข้าจมูกผมก็มีอารมณ์แล้วน้องเคตื่นแล้วหรือบางทีนอนอยู่ข้างๆกันอย่างเงี้ยหันไปกลิ่นโชยเข้ามาจมูกอ้าวน้องเคแข็งปึงขึ้นมาแล้วเดินผ่านเขาเดินผ่านแค่ผมผ่านฟิวไปอย่างเงี้ยตัวเดินผ่านฟิวไปอย่างเงี้ยได้กลิ่นตัวเขาโอ้เกิดอารมณ์ทางเพศแล้วนะฮะมันเป็นเรื่องของเคมีเรื่องของกลิ่นซึ่งมีความสำคัญต่อให้เราไปแต่งเติมบางคนฉีดน้ำหอมมาราคาแพงขวด 8,000 เงี้ยเดินมาใกล้ๆโหเหม็นเวียนหัวไม่ไหวนะฮะเพราะกลิ่นมันไม่ใช่นะครับเรื่องนี้คือต้องเทสอย่างเดียวเลยจะมาคาดมาแบบว่ามาบอกว่าอ่ะคนนี้เขาบอกว่ากลิ่นนี้ยั่วเพศกลิ่นนั้นยั่วเพศไปซื้อมาใช้ไปซื้อมาฉีดไม่ได้นะฮะคุณต้องเทสเอาเองว่าผู้ชายของคุณเขาชอบกลิ่นอะไรจากตัวคุณหรือตัวคุณชอบกลิ่นอะไรจากผู้ชายของคุณนะครับ ต่อจากจมูกแล้วมาที่ปากและเสียงที่ได้ยินนะฮะสำหรับผู้ชายเนี่ยเสียงก็มีอำนาจไม่ต่างจากภาพที่เห็นหรือกลิ่นที่ดมเลยนะฮะบางทีเราได้ยินเสียงที่มันเร้าใจอะนะฮะแค่เสียงพูดในโทรศัพท์หรือเสียงที่บางทีดัดเป็นเสียงสองเสียงอ้อนเสียงอะไรก็ตามมันทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศได้นะฮะยิ่งถ้าสมมติอย่างตัวผมอย่างนี้นะเวลามีเพศสัมพันธ์หรือเวลามีเซ็กส์เนี่ยนะฮะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งนอนเงียบๆผมจะไม่มีอารมณ์เลยอะผมจะรู้สึกแบบโอ๊ยเขาไม่เสียวหรือเปล่าเขาไม่อินกับเราหรือเปล่าเขาไม่ตื่นเต้นหรือเปล่านะฮะตรงกันข้ามถ้าสมมติกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่แล้วอีกฝ่ายหนึ่งโอ้โหร้องครางออกมาเต็มที่เรียกชื่อผมนั่นนี่อะไรต่างๆเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราฮึกเหิมและมีอารมณ์มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเสียงสำคัญนะฮะ บางทีเสียงของเราเนี่ยถ้าสมมุติเขา เคมีตรงจูนกับเราเนี่ย ผู้ชายพอได้ยินเสียงผู้หญิงที่ชอบที่เสน่หาที่มีความใคร่เนี่ยนะฮะแค่พูดโทรศัพท์มาก็น้องเคแข็งแล้วมีสาวๆบางคนถามบอกว่าเนี่ยแฟนเป็นอะไรไม่รู้เป็นพวกหื่นกามลามกโรคจิตหรือเปล่าเขาบอกเขาได้ยินเสียงหนูโทรคุยทีไรน้องเคแข็งทุกทีเลยมันเป็นจริงครับเพราะว่าเสียงคุณเนี่ยมันไปเร้าอารมณ์เขานะฮะในขณะเดียวกันถ้าเสียงเพื่อนเขาเสียงแม่เขาหรือเสียงคนอื่นมันไม่ได้ทำให้เขาเกิดอารมณ์แต่พอเขาได้ยินเสียงคุณเนี่ยเสียงคุณเนี่ยมันไปกระตุ้นน้องเคเขาให้มันตื่นตัวนะฮะมันไม่ได้ว่าโรคจิตหรืออะไรมันเป็นเรื่องของ ความต้องการทางเพศที่มันตรงกันนะฮะอ่ะสุดท้ายนะครับเมื่อกี้อะไรนะรูป รสกลิ่นเสียงฮะสุดท้ายคือการสัมผัสเนี่ยนะฮะการถูกเนื้อต้องตัวหรืออยู่ใกล้ชิดกับคนที่เรา มีเคมีตรงกันหรือคนที่เราชอบเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้น้องเคแข็งเช่นกันนะฮะเช่นบางทีอาจจะไม่ต้องถึงขนาดโอ้โหกอดจูบลูบไล้เลยนะผู้ชายนะผมจะบอกให้ถ้าเขาเคมีตรงกับคุณแล้วเขาต้องการตัวคุณเนี่ยบางทีนั่งอยู่ใกล้ๆอ่ะแค่แขนต้นแขนเนี่ยชนกันสีกันหรือแบบ นิ้วก้อยไปเขี่ยกันนิดเดียวอ่ะน้องเคก็ตื่นแล้วแข็งแล้วนะฮะผู้หญิงเหมือนกันไม่ต้องให้คุณบางคนนะมาปรึกษาผมบอกว่าโอ้โหแฟนเล้าโลมทุกอย่างเลยน้ำหล่อลื่นก็ไม่มาแฟนทำเก่งมากเลยน้ำหล่อลื่นไม่มาหนูผิดปกติไหมคะผมจะบอกเลยนะมันเป็นแค่เคมีของคุณกับเขามันไม่ตรงกันนะฮะลองคุณเคมีตรงกับเขาสิแค่คุณได้ยินเสียงเขาได้กลิ่นตัวเขาได้มือไปสะกิดกับเขาแค่นั้นคุณก็น้ำหล่อลื่นมาแล้วนะฮะผู้ชายเหมือนกันนะฮะแค่เราอยู่ใกล้ๆคนที่มันใช่อะคนที่เรามีความรู้สึกว่าอยากจะร่วมเพศด้วยอะน้องเคมันก็แข็งขึ้นละไม่ต้องมาเล้าโลมไม่ต้องมาอะไรเลยนะฮะมันแข็งขึ้นมาเองโดยที่ธรรมชาติสร้างมาเลยนะฮะอันนี้ผมก็เลยเก็บความรู้เกี่ยวกับเรื่องการตื่นตัวของน้องเคสวัสดีครับเนี่ยมาฝากสาวๆของผมกันในเทปนี้นะฮะใครอยากเรียนแบบลงลึกนะฮะผมสอนเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดเลยเรื่องอารมณ์ทางเพศของผู้ชายความต้องการของผู้ชายอารมณ์ทางเพศของผู้หญิงความต้องการของผู้หญิงรวมถึงวิธีเร้าอารมณ์หรือปลุกอารมณ์เนี่ยนะฮะจะอยู่ในคอร์สพื้นฐานของผมที่ชื่อว่า Best Bible นะฮะอันนี้จะสอนขั้นพื้นฐานหมดเลยว่าความต้องการทางเพศของผู้ชายผู้หญิงเกิดมาจากอะไรแล้วก็มีวิธีการเล้าโลมสร้างสถานการณ์แล้วก็ นำพาไปสู่บทรักที่มันดีที่มันมีความสุขด้วยกันได้ยังไงนะฮะถ้าสนใจจะเรียนแบบลงลึกเพื่อให้ตัวเองพัฒนาฝีมือขึ้นนะฮะก็สอบถามผมมาได้ถ้าคุณดูอยู่ใน Facebook นะฮะ LINE ของผมจะมีลิงก์อยู่ข้างบนถ้าใน YouTube นะฮะมีลิงก์อยู่ข้างล่างแล้วก็สาวๆคนไหนดูอยู่ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้ Club Gig ด้วยนะครับอ๋อก่อนจากกันตอนนี้นะฮะบางคนรู้แล้วบางคนยังไม่รู้ผมมีกลุ่มลับเฉพาะสาวๆนะฮะชื่อว่ากลุ่ม Club Gig Secret Room นะฮะกลุ่มนี้จะรับสมาชิกผู้หญิงเท่านั้นเลยเพื่ออะไรเพื่อที่ให้ผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มเนี่ยได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะฮะทุกคนสามารถตั้งกระทู้คำถามได้หรือว่ามีเรื่องประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงเรื่องเซ็กมาเล่าสู่กันฟังได้แล้วก็จะมีสาวๆในกลุ่มนั่นแหละมาคอมเมนต์มาตอบกันสนุกสนานทุกคนอยู่กันแบบเพื่อนบ้านเป็นมิตรรักกันแล้วก็ช่วยเหลือกันแก้ปัญหาให้กันเป็นสังคมที่ happy และน่ารักมากเลยนะฮะถ้าใครสนใจนะฮะไลน์มาสอบถามรายละเอียดผมได้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาในบทรักขาดประสบการณ์เรื่องบนเตียงอยากเพิ่มเสน่ห์สีสันให้ชีวิตรักของคุณและคู่ของคุณ happy มากขึ้น สวัสดีครับผมเทรนเนอร์วิคนะครับบทเรียนของ Bed Bible จะช่วยสอนให้คุณเข้าใจผู้ชายถึงจุดสัมผัสที่จะกระตุ้นเร้าอารมณ์ของคุณและคู่รักของคุณสร้างบรรยากาศให้ห้องของคุณเป็นห้องที่เร้าใจเสื้อผ้าแบบไหนที่แต่งออกมาแล้วมันจะเร้าใจเขามันจะทำให้เขาอยากกลับมาบ้านอยากกลับมาหาผมมีคำตอบให้คุณผมจะบอกหมดเลยฮะตั้งแต่วิธีการจับยังไงปลุกเร้าอารมณ์ยังไงนะคะในบทเรียนของผมจะมีรายละเอียดต่างๆที่สาวๆบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนผมจะมีชาร์ตมาให้คุณดูว่าน้องเคผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย13 แบบรูปทรงเขาเป็นยังไงแต่ละทรงของน้องเคเนี่ย จะสามารถมาประกอบในท่ารักแบบไหนในบทเรียนของผมก็จะบอกว่าจุดไหนบ้างที่คุณจะเกิดความรู้สึกนอกจากท่าทางลีลาต่างๆแล้วเนี่ยเทคนิคเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างที่ผมเก็บมาฝากกันเนี่ยมันจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณ happy และมีความสุขในเกมรักมากขึ้นนะครับผู้หญิงเนี่ยมีสิ่งนี้ไว้มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ไว้มันเหมือนเป็นอาวุธครับให้ความรักของคุณเนี่ยมันฉ่ำหวานอยู่ตลอดเวลานะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าความรักมันจืดชืดลงแล้ว บทรักมันเริ่มห่างหายไปแล้วมาพบกับผมใน Bed Bible แล้วคุณจะเรียกชีวิตชีวาในชีวิตรักของคุณให้กลับมาใหม่ให้สดชื่นแจ่มใสซาบซ่าน อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้แล้วควรจะมีนะฮะ คัมภีร์แห่งเสน่หาอันนี้ Bed Bible นะฮะฝากให้ติดตามกันนะครับ